กฎแห่งกรรม เรื่อง สร้างกำลังใจเพื่อการเรียนดี การเรียนที่ดีมีวิธีอยู่มากมาย คุณค่าของการศึกษาไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิธีที่ดีที่สุด แต่อยู่ที่วิธีใช้ การศึกษานั้นมาเป็นประโยชน์ และอยู่ที่ว่า เราได้เลือกด้วยเสรีภาพหรือเปล่า การเรียนที่ดีช้าหรือเร็ว ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอะไร คุณค่าของการศึกษาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการใช้เวลามากหรือน้อย แต่อยู่ที่ว่าเราใช้เวลาไปอย่างไร และเพื่ออะไรต่างหาก เมื่อทราบดีด้วยเหตุผลนี้แล้ว เราก็มาใส่ใจในการทำความรู้ใหม่ และเป็นความรู้ที่จะทำให้พาชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในอนาคตอย่างแน่นอน การศึกษาอะไรจะเป็นวิชาแขนงใดก็แล้วแต่ เราศึกษาไปก็เพื่อให้ประโยชน์กลับมาสู่ชีวิตของตนนั่นเอง และต้องรู้ว่าอะไรเป็นแก่นแท้ที่เราสนใจที่สุด สิ่งนั้นก็คือชีวิต ฉะนั้น จึงต้องศึกษาให้รู้จักชีวิต เมื่อรู้จักดีแล้ว จะได้ไม่ใช้ชีวิตให้หมดไปเปล่าๆ โดยขาดการกระทำที่ควรกระทำ โดยเฉพาะการศึกษาพระอภิธรรม ซึ่งจะนำมาซึ่งความรู้ยิ่งให้แก่ตัวของเราเอง และเป็นการศึกษาที่จะเข้าไปพบไปพิสูจน์ชีวิตได้อย่างประจักษ์แจ้งจริง การศึกษาพระอภิธรรมให้ประโยชน์มากมาย คือ จะทำให้เข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนา เพราะพระอภิธรรมเกิดจากพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธองค์ การเข้าถึงพระอภิธรรม จึงเท่ากับว่าเข้าถึงพระปัญญาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง การศึกษาพระอภิธรรมก็คือศึกษาธรรมชาติ การทำงานของกายและใจ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์เรา และสัตว์ทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของเจตสิก เรื่องอำนาจจิต เรื่องวิถีจิต เรื่องกฎแห่งกรรม และการส่งผลของกรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เรื่องสัตว์ในภพภูมิต่างๆ และเรื่องกลไกการทำงานของกิเลส ทำให้รู้ว่าชีวิตของมนุษย์เราในชาติปัจจุบันนี้มาจากไหนและมาได้อย่างไร มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นปัจจัย เมื่อได้คำตอบชัดเจนดีแล้ว ก็จะรู้ว่าตายแล้วไปไหนและไปได้อย่างไร อะไรเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างภพชาตินี้กับภพชาติหน้า จะทำให้หมดความสงสัยที่ว่า ตายแล้วเกิดอีกหรือไม่ นรกสวรรค์มีจริงไหม ทำให้มีความเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมและการส่งผลของกรรมหรือวิบากอย่างละเอียดยิ่งขึ้น ผู้ที่ศึกษาพระอภิธรรม จะเข้าใจในเรื่องของปรมัตถธรรมหรือสภาวธรรมอันจริงแท้ตามธรรมชาติ เพราะในอภิธรรมจะแยกสภาวะออกให้เห็นว่า ทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอะไรทั้งนั้น คงมีแต่สภาวธรรมคือจิตเจตสิกรูป ที่วนเวียนอยู่ในความเกิดแก่เจ็บตาย โดยอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยอุดหนุนซึ่งกันและกันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นใหม่แล้วก็ดับไปอีก มีสภาพเกิดดับอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา นานแสนนานไม่รู้กี่แสนชาติกี่ล้านภพชาติมาแล้วที่สืบต่อกันอยู่เช่นนี้โดยไม่รู้จักจบจักสิ้น แม้ใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม สภาวะธรรมที่กล่าวมาแล้วทั้งสามนี้ ก็ทำงานอยู่เช่นเดียวกันนี้โดยไม่มีเวลาหยุดพักผ่อนเลย สภาวะธรรมหรือธรรมชาติเหล่านี้ ไม่ใช่เกิดขึ้นจากพระผู้เป็นเจ้าพระพรหมพระอินทร์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเป็นผู้บันดาลหรือเป็นผู้สร้างขึ้นมา แต่สภาวะธรรมเหล่านี้เป็นผลอันเกิดมาจากเหตุคือกิเลสตัณหานั่นเองที่เป็นผู้สร้างขึ้น การศึกษาพระอภิธรรม ทำให้เข้าใจสภาวะธรรมอีกประการหนึ่ง อันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่ต้องการให้เข้าถึงนั่นก็คือนิพพาน นิพพานหมายถึงความหลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ผู้ที่ปราศจากกิเลสตัณหาแล้วนั้น เมื่อสิ้นชีวิตลง ก็จะไม่มีการสืบต่อของจิตเจตสิกและรูปอีกต่อไป ไม่มีการสืบต่อภพชาติหยุดการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงโดยสิ้นเชิง จึงกล่าวได้ว่านิพพานเป็นธรรมชาติที่ปราศจากกิเลสตัณหา เป็นธรรมชาติที่ดับทุกข์โดยสิ้นเชิง และเป็นธรรมชาติที่พ้นจากขันธ์ นิพพาน ไม่ใช่เป็นแดนสุขาวดีที่เป็นอมตะและเพียบพร้อมด้วยความสุขล้วนๆ ตลอดนิรันดร์กาล ตามที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกัน การศึกษาพระอภิธรรม ทำให้เข้าใจคำสอนที่มีคุณค่าสูงสุดในพระพุทธศาสนา เพราะแค่การให้ทานรักษาศีลและการเจริญสมาธิ ก็ยังไม่ใช่คำสอนที่มีค่าสูงสุดในพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นเหตุให้ต้องเกิดมารับผลของกุศลเหล่านั้นอีก ท่านเรียกว่า วัตตกุศล เพราะกุศลเหล่านี้ยังไม่ทำให้พ้นไปจากความเวียนว่ายตายเกิด คำสอนที่มีค่าสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวมหาสติปัฏฐานสี่ เพื่อให้เห็นว่าทั้งนามธรรม ที่มีจิตเจตสิกและรูปธรรม มีสภาพที่ไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้ มีการเกิดดับตลอดเวลาหาแก่นสารหาตัวตน หาเจ้าของไม่ได้เลยเมื่อมีปัญญาเห็นแจ้งในสภาวะธรรม ตามความเป็นจริงเช่นนี้แล้ว ก็จะนำไปสู่การประหารกิเลสและเข้าถึงพระนิพพานได้ในที่สุด การศึกษาพระอภิธรรม ทำให้เข้าใจในเรื่องอารมณ์ของวิปัสสนา ซึ่งต้องมีนามธรรมจิตเจตสิกและรูปธรรมเป็นอารมณ์ เมื่อกำหนดอารมณ์ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ถูกต้องการปฏิบัติก็ย่อมได้ผลตามที่ต้องการ การศึกษาพระอภิธรรม เป็นการสั่งสมปัญญาบารมีที่ประเสริฐที่สุด ไม่มีวิทยาการใดๆในโลกที่ศึกษาแล้วจะทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งโลกได้เท่ากับการศึกษาพระอภิธรรม การศึกษาพระอภิธรรมเป็นการช่วยกันรักษาหลักธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังและเป็นการช่วยสืบต่อพระพุทธศาสนาให้มั่นคงถาวรสืบต่อไป ความจริงเป็นของขวัญแห่งชีวิตที่เราทุกคนต้องการ หากแต่ว่าคนเราไม่ค่อยลงทุนส่งของขวัญให้แก่ตัวเอง กลับมัวรอรับจากผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องยากและได้มาก็ไม่ถูกใจนัก ถ้าเทียบกับการมีโอกาสซื้อหามาเอง หันมาใส่ใจกับชีวิตและคิดให้ตัวเองกันด้วยการทำบุญทานหรือการให้ ของที่ควรให้กับคนที่ควรจะให้เพื่อประโยชน์ต่อเขา สละให้ปันสิ่งของของตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น การให้ทานมีอยู่สองหมวดด้วยกันดังนี้ ทานที่หนึ่งก็คืออามิสทานคือการให้สิ่งของธรรมทาน คือการให้ธรรมะเป็นทาน ทานที่สองคือสังฆทาน ให้แก่สงฆ์หรือให้แก่ส่วนรวมปาติบุคลิกทาน ให้เจาะจงแก่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ คำว่าทานเป็นชื่อของการให้และสิ่งที่ให้คนที่ให้ทาน ท่านเรียกว่าทานบดีเป็นเจ้าของ คือเป็นเจ้าของทานนั้นตลอดไป ใครจะมาแย่งชิงเอาไปไม่ได้ ในทานสองหมวดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า ธรรมทานคือการให้ธรรมะเป็นทานและสังฆทานคือการให้แก่สงฆ์หรือส่วนรวม ว่าเป็นทานอันเลิศของแต่ละฝ่าย แต่ในทานสองฝ่ายนี้ ย่อมจะต้องมีคู่กันไป จะตัดออกเสียแล้วเอาแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นก็หาสำเร็จประโยชน์ไม่ โดยเฉพาะในหมวดที่หนึ่งนั้น อามิสทานและธรรมทาน จะต้องเดินไปด้วยกัน เหตุทั้งนี้เพราะอามิสทานเป็นเครื่องบริหารกาย ธรรมทานก็เป็นเครื่องบริหารใจ ทั้งสองอย่างนี้จะต้องเดินเคียงกันอยู่เสมอไป ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ไม่อาจที่จะสำเร็จประโยชน์อันสูงสุดได้ ดังนั้น ในฐานะปุถุชนเต็มขั้น จึงควรที่จะบำเพ็ญสองทานอย่างนี้ควบคู่กันไป ไม่ควรที่จะมุ่งทำแต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะทานทั้งสองอย่างนี้ย่อมจะต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ร่างกายของมนุษย์เรา ย่อมต้องอาศัยวัตถุทานเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงฉันใด จิตใจก็ย่อมจะต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงฉันนั้น โดยเฉพาะชาวบ้านโดยทั่วไป ถ้าไม่บำเพ็ญทานเลย ภิกษุทั้งหลายก็จะอยู่ไม่ได้ เมื่อไม่มีภิกษุอยู่แล้ว พระพุทธศาสนาจะตั้งอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ได้อย่างไร การทำบุญเป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้ ย่อมเป็นของเราตลอดไป ไม่มีใครจะมาแย่งชิงเอาไปได้ ถ้าพอมีโอกาสไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ขอให้รีบทำอย่ารอรีไว้เมื่อนั้นเมื่อนี้ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีหลักประกัน ข้อสำคัญให้ทำด้วยศรัทธาจริงๆเป็นศรัทธาที่บริสุทธิ์อย่าทำบุญเอาหน้าอย่าภาวนาหลอกลวง อย่าทำเพื่อหวังอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ควรตั้งเป้าไว้สองจุดคือ ทำเพื่อบูชาคุณท่านหรือเพื่อสงเคราะห์ และ ทำเพื่อขจัดความตระหนี่ถี่เหนียวหรือความเห็นแก่ตัวลงได้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ